นี่ ได้แล้ว ได้แล้ว
ตาจีดาเป็นโดนเอ็ดฟ้ากัน
บ่ต้องกดเด้อ ปล่อยไว้ แต่มือนิ่งๆ
เอาไหมแล้ว เอาไหม เอาไปลูก
มาใกล้นักแสดงแล้ว มาถ่ายอีแม่กันหน่อย
บอกตอนไหน ย่าไม่ยักได้ยิน
เขาอ้าปากบอกโดยไม่ส่งเสียง หนูอีทอ่านปากเขาได้ค่ะ
อะไร นี่มันไม่อยากนวดย่าถึงขนาดร้องไห้เชียวหรือ
คุณย่าคะ หนูอีทก็นวดเป็นนะคะ นี่หนูอีทน้อยใจเสียใจกลายเป็นเด็กมีปมด้อยมีปัญหาแล้วนะคะ
พอไป
ย่าไม่ยอม
1 นาที
โอ้ หนูอีท ย่าจะไปว่าอะไร ย่าดีใจซะอีกที่หนูอีทใจดีกับย่าถึงเพียงนี้
จริงนะคะ อย่ามัวมาสำออยร้องไห้ ไปไหนก็ไปสิหนูติ๋ว ย่าหลานเขาจอใจกัน
หัวเราะอะไรหนูอีท
ยายติ๋วนะสิคะคุณย่า มันจะไปหาพี่เทิดศักดิ์ค่ะ จะไปพลอดรักกัน
เฮ้ย พูดจาอะไรเหลวไหล
เขารักกัน คุณย่าว่าเหลวไหลไหมคะ
โอ๊ย โอ้โห
โอ้
พอหรือยัง
ไหปลาร้าย่าหักพอดี
2 นาทีแล้ว
หนูอีทขอโทษค่ะคุณย่า คือนี่เป็นท่านวดที่
แม่สนสอนด้วย
ค่ะ
หน่อยมันคงสอนไม่หัก
บ่ใส่ลูก
เชื่อฟังมันมากนะหลาน
เอาล็อก ล็อก ขอล็อกหน่อย ล็อกหน่อย ล็อก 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 เย่ เย่ เร็ว เย่
หงโซนภายใน
คนที่หมด
เร็ว
เย่เย่ ล็อกล็อกหน่อยล็อกหน่อย
ใช่ พ่อมัน8 นาทีแล้ว
มาแล้วล่ะ